นี่คือบากันใหญ่วอล์คครับ ขอต้อนรับสู่ Go Went Go ครับ และตอนนี้ครับเรากำลังไปอีกหนึ่งเกาะที่ไม่รู้ว่าลับหรือเปล่า แต่เชื่อว่าหลายคนไม่รู้จักนะครับ ของจังหวัดสตูล เกาะบากันตันหยง เฮ้ย มีอยู่จริง เราจะไปนอนกันที่นะครับโฮมสเตย์บากันใหญ่นะครับ คือเป็นโฮมสเตย์ที่ไปอยู่ในเกาะที่หลายคนยังไม่รู้จัก แต่ว่ามันจะมีที่เที่ยวในเชิงธรรมชาติเรือรัก เรียนรู้ความเป็นอยู่นะครับ แบบท้องถิ่นกันนะครับ ก็สำหรับบากันใหญ่โฮมสเตย์เนี่ย มันจะมีราคาตั้งแต่ หนึ่งพันสามร้อย บาท จนถึง สองพันห้าร้อย บาท ความถูกหรือแพงเนี่ยขึ้นอยู่กับจำนวนคนที่มา อ่า
ครับผม
ถ้าคุณมาประมาณหนึ่งถึงสอง
ครับ
คนนะครับ ราคาคนละ สองพันห้าร้อยรวมอาหาร
ครับ
สี่ มื้อนะครับ รวมเรือข้ามฟาก รวมทัวร์มัคคุเทศก์รวมกิจกรรม รวมที่พัก รวมทุกอย่างแล้ว
ครับผม
จ่ายครั้งเดียวจบ
แล้วก็มี สามถึงห้า คนครับ สองพัน บาท
สองพัน บาท
ครับผม
ครับผม
หกถึงสิบ คนครับ
หกถึงสิบ คน
หนึ่งพันแปดร้อย บาท
ลงถูกเข้าไปอีกแต่ถ้า
ครับ
สิบถึงยี่สิบ คน
ก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ต่อคนแต่ถ้ายี่สิบเอ็ดคนขึ้นไป
แต่ ถูกที่สุด ครับผม
จะตกเหลือคนแค่ หนึ่งพันสามร้อย บาทคุณ
ว้าว ๆ ๆ
แปลว่าวันนี้ยิ่งมาเยอะยิ่งถูกครับ เพราะว่ามันเป็นระบบเหมาเหมา
เหมา
ครับผม เขาจะมารับเราที่ท่าเรือทุ่งริ้นตามโปรแกรมนะครับเขาจะนัด สิบเอ็ด โมงนะฮะ
ๆ ครับ
เรามารับแต่ว่าเราอะมาบ่ายโมง เราบอกเขาแล้วด้วย
ครับ
ว่าเราเราจะขอสลับโปรแกรมนิดนึงเพราะเราไปที่อื่นมาก่อนนะครับ เขาเลยจะสลับมื้อเที่ยงวันนี้เป็นมื้อเที่ยงตอนก่อนกลับ อ่า
ก็ได้
เดี๋ยวไปดูนะครับว่าวันนี้ที่บากันใหญ่นะครับ เกาะที่หลายหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักมันมีอะไรบ้างที่โฮมสเตย์บากันใหญ่ นี่คือบากันใหญ่วอล์คครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชุมชนนะครับ ก็ บนเกาะเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวมุสลิมนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเคารพ นะครับในสิ่งที่ต้องปฏิบัติตาม เดี๋ยวนี้เราฝากรถเสร็จนะครับ เราจะไปรอขึ้นเรือนะครับจะมารับตอนบ่ายโมง รอเรือนะครับ ตอนบ่ายโมง ตอนนี้บ่ายสองแล้วครับ บังยังไม่มา เขาบอกว่าพอดีคนขับเรือเนี่ยเขาลืมไปว่าต้องไปละหมาดตอนบ่ายโมงอ่าคนขับเรือก็ไปละหมาดก่อนแล้วค่อยมารับเรานะฮะระหว่างที่เรารอตอนนี้บ่ายสองนะครับ เราก็ยังลุ้นอยู่ว่าอันไหนเรือเรือของฉัน ซึ่งตอนนี้เรือมาแล้วครับสามลำเลยเว้ย มันต้องสักลำนึงแหละ เออวู้ฮู้ในที่สุดครับ บ้านบังอรุณเบิกฟ้าก็มารับเราแล้ว เรือลำนี้ครับ เลทไปทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงเต็มนะครับ ตะกี้นี้บางบอกว่า พรุ่งนี้มรสุมหยุดนะครับ ทะเลสวยแล้วพรุ่งนี้ทะเลสวย แต่เรากลับพรุ่งนี้ไง เฮ้ไปแล้วเจอกัน นี่ฮะ
นี่
ป้ายเขียนฮะบากันใหญ่ หมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะครับ ดินแดนแห่งมิตรภาพและรอยยิ้ม
ครับ
แหล่งเรียนรู้วัฒนธรรมของชุมชนบากันใหญ่ตำบลเกาะสาหร่ายอำเภอเมืองสตูลจังหวัดสตูลกระทรวงวัฒนธรรมสนับสนุนโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรม
สุดยอด
ประวัตินะครับของบ้านบากันใหญ่เขาบอกว่า มาจากการบอกเล่าของรุ่นก่อนนะในอดีตเนี่ยผู้คนเรียกกันว่าบากันบาชานนะครับบากันเป็นสถานที่ทำไม้เผาถ่านส่วนบาชานเนี่ยเป็นภาษามาลายูหมายถึงใหญ่
อืม
รวมกันแล้วมันถึงสถานที่เผาถ่านขนาดใหญ่ครับหรือชื่อหนึ่งก็คือเกาะอีโปะ ก่อนจะมาเป็นบากันบาซานเนี่ยหรือบากันใหญ่มีเรื่องเล่าว่าใจกลางหมู่บ้านเนี่ยฮะซึ่งปัจจุบันเนี่ยคือมัสยิดเนี่ยอัสซากิรินนะฮะมีต้นไม้ใหญ่ขนาด สิบสองถึงสิบห้า คนโอบนะฮะต้นไม้นี้มีชื่อว่าต้นอีโปะนะฮะเชื่อกันว่าเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะครับสมัยก่อนนะคณะมโนราเนี่ยรองแงงเนี่ยเมื่อแล่นเรือผ่านมาจากต่างจังหวัดเนี่ยนะจะต้องแวะเล่นหรือรำถวายนะฮะ
อ๋อ
ต้นอีโปะเนี่ยนะทุกครั้งเนี่ยหากไม่มาเล่นหรือรำถวายก่อนเดินทางเนี่ยจะมีอันเป็นไปเจ็บไข้ได้ป่วยเจอพายุเป็นต้น นี่ฮะนี่นี่ห้องนะครับก็ ที่นี่อย่างที่บอกไปครับรองรับได้ตั้งแต่แบบเป็นยี่สิบกว่าคนเลยก็ได้แต่ถ้าคุณมาแบบเหมายี่สิบกว่าคนเลยจะตกแค่เราคนละพันสาม ได้อาหารสี่มื้อรวมทุกอย่างแล้วนะ แต่ นั่นแหละฮะ ของเรามาอีกคนนะห้าคนก็ตกคนละสองพัน
ห้าคนครับ ครับผม
นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันวันนี้กิจกรรมมีอะไรบ้างนะครับ ถึงเวลาเราจะไปออกสำรวจนะครับที่เกาะบากันใหญ่แล้ววันนี้เรามี อันนี้เป็นพี่ไกด์ของเราใช่ไหมครับ
ใช่ครับ <chuckles>
อ๋ออันนี้เดี๋ยวพี่อาซานจะพาเราไปสำรวจเกาะกันนะฮะ
ก็ที่นี่ก็จะเป็น สันหลังมังกรเป็นสีแดงครับ ที่อื่นจะเป็นสีขาวครับ
อ๋อมันเป็นทรายแดงครับหรือว่าเป็นหิน
ครับเป็นเป็นกรวดแดงอะครับ
ที่นี่มีประมาณกี่ครอบครัวครับที่อยู่
ก็กว่า หมู่สองจะ ห้าสิบกว่าครัวเรือน
อืม
มีหลายหมู่
จะน้อย กว่าอีกสองหมู่ครับ
ครับ
หมู่สามจะเยอะครับ เกือบเกือบร้อยครับหมู่สาม
อ่า แต่ตรงนี้คือเป็นแค่ตำบลเป็นแค่เกาะหนึ่งคือเกาะตะไลมีหลายเกาะเหรอครับ
ครับผม
ใช่ไหมฮะอันนี้เป็นแค่เกาะเดียว
ครับ ครับ
นี่ทะเลแหวกสันหลังมังกรแดงบากันใหญ่ มันยาวถึงไหนอะครับ
ก็ถึงเกาะนู่นเลยครับ
โอ้ถึงเกาะนู้นเลยเหรอ
ครับผมจะเดินเดินได้เลยครับ
เดินไปถึงเกาะนู้นได้เลยอะ
ได้เลยครับ
ฮะ
เกาะนู้นคือเกาะอะไรอะครับ
อ๋อก็ก็เรียก ไอ้เกาะปอครับ
เกาะปอ
ครับ
ผมถามว่าเมื่อกี้ถามอาซานว่าที่นี่เขาจับเขาทำประมงกันเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ส่วนใหญ่จับได้คือเป็นปูจับปูได้เยอะเป็นปูอะไรครับอาจารย์
ใช่ครับ
ปูม้าครับผม
ปูม้าครับครับ
อ๋อ ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่ไม่ใช่นั่นนั่นปูม้า
อ๋อ
คนละม้ากัน
อ๋อผลไม้
เรื่องครับ
หน้าหน้าหน้าแล้งนี่เดือนไหนฮะ
หน้า นี่อะไรครับ
อ๋อตอนนี้เหรอครับ
ครับตอนนี้อะ
แต่ว่าที่นี่มันไม่มีน้ำจืดใช่ไหมครับ
มันมันมีครับแต่มันมันน้อยครับมันไม่เพียงพอต่อ ประชาชนครับ
ฟังไว้นะครับที่นี่น้ำจืดไม่เพียงพอกับประชาชนนะครับนี่ก็เป็นปัญหาช่วงหน้าแล้งของบนเกาะนะฮะก็จะขาดแคลนน้ำต้องสำรองเอาไว้ไว้ใช้ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยพอใช่ไหมครับ
ไม่พอครับ
ไม่พอแล้วเราทำยังไงกันครับ
ต้องซื้อจากหมู่หนึ่งอะครับเพราะว่าหมู่หนึ่งมัน
โอ้
น้ำจืดมันค่อนข้างจะเยอะหน่อยครับ
ก็โฮมสเตย์นี่ก็เป็นของชาวบ้านที่นี่จริงๆเขาทำ นะเราเวลาเรามาเนี่ยเราจะได้แบบเรียนรู้วิถีชีวิตนะฮะแล้วก็อาจจะได้เห็นปัญหาด้วยว่า ใน ที่ต่างๆในพื้นที่ประเทศเราเนี่ยก็ยังเขาเรียกว่าปัจจัยปัจจัยพื้นฐานยัง
ขาดแคลน
ยังไม่สะดวกสบายนะฮะซึ่งตรงนี้มันเป็นส่วนที่เราจะต้อง
เข้าไม่ถึง
มาช่วยกัน ผลักดันนะให้ทุกที่มัน มีความเจริญ
ครับ
ถึงแล้วครับนี่คือเกาะทรายแดงครับเห็นนะฮะพื้นนี่ฮะทรายจะเป็นสีแดงหนาไหม
ก็ที่บากันใหญ่ครับที่พักอ่ะ
ครับ ครับ
มัน จะมีเรื่องเรื่องเล่าอยู่ครับ
ว่า
ถ้าใครผ่านเกาะบากันใหญ่ครับถ้าไม่แวะขึ้นไปบนฝั่ง เหมือนขอผ่านทางอะไร
ครับ
เรือจะล่มทุกลำเลยครับ
อ๋อแค่นั้นพอแต่คือต้องแวะ
นี่ครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ ครับ
ห้ามขับผ่านไปเลย
ใช่ครับ
โอ้เดี๋ยวเกาะนี้ครับเราอยู่กันแล้วก็ถ่ายรูปมันจะมีแค่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคนะแล้วเดี๋ยวไป
ก็ เดินได้หมดเลยครับ
เดินไปดูแล้วก็ถ่ายรูปกันนะครับไป ที่นี่ครับจุดจุดขายก็คือปูครับถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นที่นี่คือโทโทริ
ครับ
นะครับ
อืม
จับปูได้เยอะ
ใช่จับปูได้เยอะเป็นก้อน
ดูดิ ใช่ไหมบอกว่าถ้าปูสดมันจะ
จะแกะออกมาแล้วเป็นก้อน
อืม อืม อิสระฟินสลาฟินสลาฟินบิมบีมเฮ้ยมันอร่อยมากเลยอะ
กวน ฟินาเล่
เฮ้ย สดจริงว่ะโอ้ยแบบของอาหารทะเลที่แบบสดๆอะรู้เลยว่าเหมือนเพิ่งจับมา
อืมใช่
แล้วก็ที่จับมายังไม่ผ่านกระบวนการแบบต้องเอาไปขายอะก็คือเอามาเอาไปกินก่อนเลย
เรากินก่อนใช่
อืม
โอ้โหดีนะ
อืม
ค่อยๆกินก็ได้เนี่ย
ก็คืออะไรง่ายๆแบบคุณมาอยู่แบบพวกโฮมสเตย์อะความคุ้มค่าก็คือคุณได้กินอาหารทะเลนี่ นี่แค่มื้อเดียวนะเรายังมีอีกตั้งสามมื้อ
ใช่เรามีสามมื้อ
ใช่แต่แต่มื้อเช้าเนี่ยเป็นไอ้นี่เลยนะข้าวน้ำปลา
อ๋ออาหารทะเลนี่
เออก็คือมันมาลงมื้อนี้หมดแล้วอ่ะ
ครับ
ถึงมันจะดูอิลิกคึกคักนะครับวันนี้
ครับที่ดูคึกคัก
แต่ผมขอแนะนำทุกคนนะครับ ให้หายากันยุงมาด้วยนะครับ ยุงเยอะมากจริงๆนะครับ
ยุงเยอะ
ยุงกัดแบบจริงจังอะนะฮะอันนี้คือ อ่าข้อเสียที่เจอแต่ว่าอาหารโคตรอร่อย
อาหารอร่อยแล้วก็สด
สดอร่อยมากนะครับ และจริงๆเนี่ยตามเสร็จมื้อเนี้ยเขาจะมีมื้อดึก
เป็นมื้ออะไรฮะ
ปิ้งย่าง
มีย่างจะ
มีปลาหมึก
แล้วก็มีกุ้งครับผม
มีกุ้ง แต่เชื่อไหมครับว่า รายการเราฮะ
ครับผมมา
สุดยอดจริงๆ
มาเยือนทั้งที
ไม่มี
เพราะว่าอะไรฮะ
พายุเข้า
มรสุมเข้าก็เลยออกไปจับไม่ได้
ออกไปจับไม่ได้ครับ
ครับผม ตามหลักแล้วเนี่ย
อืม
มาถึงต้องกินมื้อเที่ยงก่อน ซึ่งเราไม่ได้กิน
อ่าไม่ได้กิน
เพราะวันนี้เราบอกเขาเราจะมาถึง
บ่าย
เลทเขาก็เลยพาให้เราขึ้นเรือช้าลง
เลท
และเรือก็มาเราเราช้าลงจากที่นัดอีกชั่วโมงหนึ่งนะครับ
ใช่
ก็เป็นการสื่อสารแบบงงๆแต่เราเข้าใจชาวบ้านแหละ
ครับ ครับ
เออเขาอาจจะแบบต้องดิวผ่านอีกคนนึง แล้วก็มื้อนี้จริงๆต้องเป็นมื้อที่สอง
ใช่
ปิ้งย่างมื้อสามพรุ่งนี้เช้าเป็นมื้อสุดท้ายแต่เราก็เลยสคิปมื้อเที่ยงของวันนี้ไปกินพรุ่งนี้แทน
ครับผม ครับผม
ก็เดี๋ยวมาดูกันนะ แต่วันนี้ปิ้งย่างไม่มีครับ แต่ก็บางก็ลดราคาให้เราเอง
ลดให้เราใช่
ใช่นะก็ ก็เป็นการลดราคาไป
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าครับเจ็ดโมงกินข้าวเช้า
ครับเสร็จแล้วไปไหนฮะ
เดี๋ยวเขาตามโปรแกรมอีกทีหนึ่ง แต่อาจจะไม่มีโปรแกรมออกเรือเพราะมีมรสุม
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูปะการังน้ำตื้นที่ไปได้แน่ๆนะปะการังน้ำตื้น
ครับ ก็ คือเดินไป
เดินไปเลย
ครับเดี๋ยวไปดู
และอันที่สองก็คือปะการังน้ำตื้น
คือเดินไปเหมือนกัน
เดินไป อันที่สามปะการังน้ำตื้น
โอ้โหนี่มีเยอะนะเนี่ย
เพราะว่าตั้งแต่ฟังมาได้อยู่อันเดียวที่ที่ไปได้ <laughs> ครับ
เดินไปเดินมารับห้าพัน
ครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับ
ครับ
และนี่ก็เป็นหนึ่งวันนะครับ ที่มีแพะเดินไปเดินมาอยู่ข้างนอก
เยอะแยะ
ตอนเช้านะครับอรุณสวัสดิ์นะครับเช้าวันใหม่นะครับอาหารของเรานะครับ
อรุณเบิกฟ้า ครับ
อย่าบอกนะว่านี่คือปลาต้องโก
อันนี้ปลาต้องโก
ครับ
ปลาไอซาลาเปาทอด
ครับ
ครับข้าวเหนียวปิ้ง
เฮ้ย
อันนี้
อย่าบอกนะไอ้นี่คือ
สังขยา
สังขยา นี่ข้าวผัดอะไรครับเนี่ย
ข้าวผัดเป็นข้าวผัดไข่
ก็ดูจากการใส่กล่องมานะครับ บอกเลยมื้อเช้าเนี้ยแปลว่าสดๆใหม่ๆเลย
<chuckles>
ยินดีต้อนวัวเข้าสู่บรรยากาศยามเช้าครับ
ครับผม
แสงอาทิตย์อำไพพร ส่องสว่างสกาวดวงใจ
ก็คือหลับสบายพี่
วันนี้ หลับสบายเพราะว่าอากาศเย็นมาก วันนี้เราจะไปไหนกันหรือท่าน
ไปดูปลาดาวค่ะ แล้วก็เห็นลูกช้าง แล้วก็ปะการังค่ะ อาจจะมีปลานีโม่ให้ดูก็ ว่าไปค่ะ
โอเคฮะ
ค่ะ
คือตรงนี้ก็จะมีปลาดาวอยู่ตามพื้นเต็มไปหมด เขาเลยเรียกว่า
ใช่ วังปลาดาว
ตา ถึงเวลาครับนี่คือข้าวเที่ยงครับอย่าเพิ่งเปิดครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วตามโปรแกรมเนี่ย เราเรียกได้ว่าได้ไปแค่ครึ่งเดียวเพราะจริงมันต้องมีการพายคายักในป่าชายเลนไม่ได้ไป มันจะต้องมีการไปเกาะอะไรนะหินดำหินแดงหินสองสี
หินสองสี หินดำหินแดง
แล้วจะมีการระหว่างทางอาจจะเจอปลาโลมาด้วย
ครับผม
แล้วก็มีการขึ้นไปบนเขาดูหน้าผา
ครับ ฮะ
มีอะไรอีกมากมายแต่ไม่ได้ไป
ฮะ
แล้วมื้อปิ้งย่างได้กินไหม
ไม่ได้กิน
แต่เรายังเหลือมื้อเที่ยงครับ
ครับผม
นี่ครับการเกิดมาทั้งหมดแล้วขอเชิญพบกับมื้อเที่ยงแห่งเกาะบากันใหญ่ครับ
แทมแท
นี่
ที่เดริมแทมแทม
มแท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 ม
โอ้ย ตึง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 เป็นปลาราดพริก
ครับผม กุ้งผัดพริกแกง
และนี่ก็คือ
น้ำพริกกะปิ
และนี่ล่ะ
ต้มส้ม
จริงไหมเนี่ย
ใช่ ต้มส้มปลา
ครับผม ก็คือปลามงทั้งหมด อืมกรอบเกี๊ยวเกี๊ยวปลาทอด
อืมก็ใช่อ่ะดิปลาทอด
อืม เออมันต้องอย่างนี้สิวะ
อันนี้เป็นกุ้งผัดพริก
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บ
เอ
เอ้
เอ่อเดี๋ยว ตอนแรกเรามาท่านี้แต่ว่าน้ำมันลงเราต้องไปขึ้นอีกท่าหนึ่ง
ครับ
ก็เลยนั่งมอเตอร์ไซค์ไปก็ดีฮะได้ได้ชมวิวไปในไปในตัว ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะขับรถกลับไปสนามบินหาดใหญ่นะฮะสำหรับใครนะครับที่ชอบนอนโฮมสเตย์นะครับ ชอบบรรยากาศแบบได้ได้แบบเรียนรู้วิถีชีวิตได้ใช้ชีวิตแบบของเขาก็มาลองดูนะนี่คือเกาะบากันตันหยงนะครับหรือตรงเราอยู่เรียกว่าบากันใหญ่นะครับหรือเรียกเกาะบากันใหญ่ไปเลยก็ได้
ครับผม ครับ
ผมว่ามันง่ายกว่า
อืม
ผมอ่าให้คะแนนนะครับ ให้คะแนนกับข้าวนะครับ เต็มเพราะว่าอร่อย
อร่อยอร่อยจริง
ครับ
แต่ว่าหักนิดนึงตรงที่มันไม่มีปิ้งย่าง
ปิ้งย่าง
ปิ้งย่างครับผม
นะครับเสียใจเรื่องทัวร์ครับหักครึ่งหนึ่ง เพราะว่าเราได้ไปครึ่งเดียวไง
ครับผม
นะครับ แต่ว่าสถานที่เขาสวยนะ สวยงามแล้วได้ทำกิจกรรมไปครึ่งเดียว แล้วก็หักเรื่องมารับไม่ตรงเวลา แต่ผมเข้าใจแหละว่าเขาอาจจะมีการสื่อสารกันผิดพลาดได้นะครับ ก็อยากให้เขาแบบพัฒนาเรื่องระบบให้ดีขึ้น ซึ่งใครมาก็อาจจะต้องแบบว่าทำเข้าใจเรื่องพวกนี้นิดนึงนะครับ แต่ว่าชาวบ้านทำกันเองก็มาอุดหนุนชาวบ้านได้ แล้วก็บนเกาะนะครับเขายังขาดแคลนน้ำนะครับ
อืม
เผื่อเผื่อใครฟังอยู่ แล้ว
มาในจังหวะ
สามารถ จัดการได้นะครับ ก็ดูหน่อยว่าหน้าแล้งเขาบอกไม่ค่อยมีน้ำใช้กัน
ครับผม
อืม
อาจจะ
ต้องลองน้ำฝนใช้กัน
ซื้ออาจจะต้องมีแบบมาทำเขาเรียกว่าอะไรนะ แท้งเหรอ
แท็งก์หรือว่าเป็น
ใช่ไหม
เป็นที่เก็บน้ำให้เขา
ก็มาเที่ยวกันได้ครับ ใครอยากมาเที่ยวก็ติดต่อตามที่อยู่ที่เราขึ้นมาในแคปชั่นอะไรอย่างนี้นะฮะ วันนี้ลาไปแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะ
กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยครับผม
วู้กู้ไปครับ สวัสดีครับ
ครับ